ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตในตัวแอป Earn Now นะครับ ซึ่งใครสนใจแอปนี้สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้คลิปไปเลย ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดแอปนี้อยู่นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบนะครับ แอปนี้หรือว่าคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ส่วนสำหรับวิธีการหาเหรียญนะครับ ผมก็จะทำการทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการสอนเพื่อนหาเหรียญไป ใครอยากจะหาเหรียญก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมาทำการอัปเดตส่วนของการถอนเงินนะครับ จะได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ผ่านมาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับตัวแอปนี้นะครับ เดี๋ยวมากันว่านะครับ เงินจะเข้าหรือเปล่า ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าร้านค้านะสำหรับใครที่อยากจะดูประวัติการถอนเงิน แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงประวัติตรงนี้หนึ่งที พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้เลย ก็คือจะเป็นการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับ ก็ถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมใส่จำนวนเงินชื่อของผมนะครับ ก็ใส่ชื่อด้วยนะครับสำหรับใครที่ถอนเงินนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ให้ถูกด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจตัวแอปนี้สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้คลิปไปเลย ก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดแอปนี้อยู่นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบก็ฝากเพื่อนๆทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ก็แค่มาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ ว่าถอนได้จริงหรือเปล่า ก็เป็นอันว่านะครับ ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับตัวแอปนี้เพื่อนๆก็สามารถไปหาดาวน์โหลดเล่นได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากหาก็สามารถกดคลิกใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ และคลิปนี้ก็จะทำการขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ